สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่อง The Yuth Story ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตลูกหมูดำของพี่สาวที่เพิ่งคลอดได้ประมาณ แปด วันมาให้ชมกันนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมในคลิปเลยครับ
นี่นะครับพี่สาวกำลังให้อาหารพอดีเลย นี่ครับโอ้โห ตัวนี้แหละครับที่คลอดลูกวันนั้น ลูกหกตัว
เอ๊ะอะก็เลย
ตัวนี้นะครับที่คลอดลูกวันนั้น ลูกมีทั้งหมดหกตัว ตอนนี้ลูกได้
เกิดวัน
แปดวันแล้วเนาะ นี่โอ้โหตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย หนาวนะครับวันนี้โอ้โหหมอกลงแต่เช้าเลย หนาว ลูกหมูนอนทับกันเลย โอ้ตัวโตตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ อืม
นี่ผัวก็ที่โบไหลผู้โบไอ้แต่พนักงานพอคือไอ้ ที่อยากจะเสียตัวนะ
ช่วงนี้พี่สาวบอกว่า ไม่ค่อยได้ต้มอาหารให้นะครับ จะกินสดๆ กินใบสาสดๆ แล้วก็แกลบรำ แล้วก็มีเศษข้าว นี่โอ้โหนอนทับกัน เพื่อจะได้อบอุ่น มีแม่ตัวแม่ห้าตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ลูกหมู
ก่อนเนาะ ไม่มีอาหาร
อืม มีแต่
มีแต่
รำ
มีแต่ผักกัน เก็บ
ใส่ใส่อะไรไปบ้างนะ ผัก
ใบสาก็เก็บ
แกลบ ใบสาแกลบแล้วก็เศษข้าวเนาะ
อืมสิข้าวหน่อย
วันนี้ไม่มีผงชูรสใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อาหารไม่มี
เพียวๆนี่
อ่า กินแบบบ้านๆเลยวันนี้
เดี๋ยวตัวเบียนี่ ที่หมด
นี่ครับ สำหรับแม่หมูตัวนี้กำลังท้องอยู่ยังไม่คลอดนะครับ นี่ครับ น่าจะใกล้คลอดแล้วครับ อุ้มท้องมาจะสี่เดือนละ ตอนนี้พี่สาวก็มีแม่หมูสองตัว มีที่คลอดไปแล้วตัวเมื่อกี้ตัวหนึ่งแล้วก็เหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่คลอดนะครับ ก็น่าจะอีกไม่กี่วันครับ แม่หมูตัวนี้ก็น่าจะคลอดเหมือนกัน เพราะว่าก็ท้องไล่ๆกันนะครับ แม่หมูสองตัวนี้ โอ้โห แม่หมูตัวนี้ กินอาหารเก่งมาก แป๊บเดียวครับ จะหมดกะละมังละ สงสัยต้องให้นมลูกนะครับ ก็เลยต้อง กินเยอะหน่อย นี่นะครับ ลูกๆก็กำลัง รอกินนมอยู่ หลังจากที่ แม่กินอาหารเสร็จก็น่าจะได้ กินนมกันละ ตอนนี้แม่หมูก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บกะละมังไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวสักพักก็คงจะให้ลูก ได้ดื่มนมกันละครับ นี่ครับก็มี ลูกหมูมา ดื่มนมกันบ้างแล้ว สองตัวนี้มาดื่มก่อนเพื่อนเลย เอาสามตัวนี้ไม่ไปดื่มนมกับเขาเหรอ ไป สงสัยยังไม่หิวนะครับ ลูกหมูก็จะดื่มนมตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เวลาหิวก็จะเข้าไปดื่มนมแม่ตลอดทั้งวันอยู่แล้วครับ ครับก็สำหรับชาวบ้านแถวนี้ชาวบ้าน บนดอยก็จะ นิยมเลี้ยงเป็นหมูดำนะครับ จะ ไม่นิยมเลี้ยงเป็น หมูสายพันธุ์อื่นนะครับ ก็ ก็เป็นหมูที่เลี้ยงสืบทอดกันมาหลายรุ่นหลาย ชั่วอายุคนละครับ ส่วนมากก็จะเลี้ยงตาม ธรรมชาติปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้ละครับ นี่แหละครับ แม่หมูก็กำลังกินอาหารเสร็จเมื่อกี้นะครับ อาจจะ ยังไม่ยอมให้ลูกดื่มนมต้องรออีกสักพักหนึ่ง แม่หมูถึงจะ ยอมให้ลูกค่อยๆดื่มนมแล้วครับ นี่นะครับ ลูกหมูพวกนี้ก็ จะถูกปล่อยให้อยู่กับแม่ไปอีกประมาณสักเดือนถึงสองเดือนนะครับ ถึงจะ ถูกแยกคอกไป อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากสองเดือนก็ จะโดนขุนแยกคอก เอาไปไว้ในคอกแล้วก็ขุนด้วยอาหาร แล้วก็รอที่จะ ขายต่อไปหรือว่าเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับลูกหมูทั้งหกตัวนี้ก็อายุได้แปดวันแล้วล่ะครับ ก็โตขึ้นเยอะมากจากที่วันนั้นผมมาถ่ายวันแรกนะครับ โตขึ้นเยอะเลยครับ ก็เป็นลูกหมูดำหรือว่าหมูเหมยซาน แต่ว่าอาจจะ ไม่ใช่เหมยซานแท้แล้วนะครับ ก็จะเป็นพันทางที่ อ่า กลายพันธุ์มาแล้วนะครับ สำหรับชาวบ้านบนดอยที่นี่ก็จะ นิยมเลี้ยงหมูไว้ตามบ้านอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ จะเป็นหมูกลายพันธุ์ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วล่ะครับ นี่ครับ ตอนนี้ แม่หมูกินอาหารเสร็จแล้วก็ นอนให้ลูกมาดื่มนมแล้วล่ะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับ โอ้โห ลูกหมูมาดื่มนมกันใหญ่เลย นี่โอ้โห ก็แม่หมูตัวนี้มีลูกแค่หกตัวนะครับ คอกนี้ก็ ลูกหมูก็ไม่ต้องแย่งกันมากมายครับ ดื่มนมได้เต็มที่เลยวันนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ลูกหมูก็ได้ดื่มนมสมใจกันแล้วครับ ก็ปล่อยให้ลูกหมูดื่มนมกันไปนะครับ ครับ สำหรับชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็จะนิยมเลี้ยงหมูดำ สมัยก่อนก็เลี้ยงไว้กินแล้วครับ แต่มาระยะหลังก็เอาไว้ทั้ง เลี้ยงไว้กินแล้วก็ไว้ทำเป็นธุรกิจไว้ขายนะครับ ก็เท่าที่เห็นโดยส่วนมากเกือบจากทุกบ้านละครับ ที่เลี้ยงหมูกันนะครับ ก็สำหรับหมูดำก็เป็นที่นิยมบริโภคของชาวบ้านที่นี่ครับ ขอให้เป็นหมูดำนะครับ จะเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ช่วงนี้หมูก็กลับมามีราคาเพิ่มขึ้นบ้างแล้ว ชาวบ้านก็ได้กลับมาเลี้ยงกันเยอะมากขึ้นแล้วล่ะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ